จอกประลัยบทที่แปดสิบแปดสถานการณ์สับสนโบยริงพอฟังคำสำนักหมื่นสนห่วงสมองพันปรากฏเงาร่างชายชราหน้ามีแผลเป็นซึ่งคุ้นตาของตนขึ้นต้องคุ้นคิดอย่างหวั่นไหว นั่นไม่ใช่งักเม้งอันก่อกิ้งบุตรชายงักเสงบูหรอกหรือที่แท้มันและพวกกับทำลายรูปโฉมตัวเองป่าปนเข้าป้อมมังกรเงินมาคิดชำระล้างความแค้นที่สำนักหมื่นสนทั้งครอบครัวถูกทำลายล้างบัดนี้พวกมันวางเพลิงเผาผลาญรากฐานป้อมมังกรเงินหรือนับเป็นผลกรรมตามสนองประมุขป้อมมังกรเงินและพวกทั้งสามพอฟังล้วนหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงเพิ่งทราบว่าไม่ใช่การลงมือของโบยหลิงหากเป็นงักเส้งโบงักเหม็งและงักหวงสอดมือเข้ามาอนุกะต้านคืนกระชากเสียงว่าคราก่อนพวกเราต้องการหาคนฝังในระเบิดมันสามกับทำลายรูปโฉมปะปนเข้าป้อมมาเราขอรุดไปประหารมันสามเองจบคำคิดถลันออกไปประมุขป้อมมังกรเงินรีบฉุดล้างมันไว้กล่าวว่าซาตีไม่อาจวู่วามพวกมันปะปนเข้ามานานวันตอนนี้เก่งว่าฝังในระเบิดอยู่ทุกแห่งหนหากรุดไปคงประสบภัยหรือตัวก่อจะยอมละเว้นพวกมัน ประมุขป้อมมังกรเงินกล่าวเสียงทุ้มหนักเหลือขุนเขาแมกไม้ไว้ไม่ต้องวิตกไร้ฟืนไฟวันนี้เพื่อนสะกดกั้นใจชั่วคราวเบื่อหน้ามายังโบยอิริงเอ่ยสืบต่อเจ้าคิดทำอย่างไรโบยอิริงไม่ตอบคำกล่าวว่าคิดไม่ถึงว่าบุคคลเยี่ยงท่านกับมีธิดาจิตใจดีงามนางหนึ่งเทนเมืองเต้าหยินนิสัยลึกซึ้งก่อกิ่งพอเห็นรอบบริเวณมาเกิดเพลิงไหม้ก็ทราบว่าสามพ่อลูกตระกูลงักต้องมีแผนการชั่วร้ายกว่านี้มีกาแตกหักกับโบยอิริงสอดคำขึ้นโบยอิริงเจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามเป้าจู โบยอิริงกล่าวเสียงเย็นชาข้าพเจ้าจะตอบคำถามหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรกับท่านเทนเมืองเต้าหยินตาสับกายอำมหิตวูบแต่แล้วสลายวับแค่นหัวเราะกล่าวว่า หวังว่าเราสองยังมีวันพบกันใหม่โอกาสพบกันไม่เกินกว่าวันนี้แน่นอน ผมพ่อมังกรเงินพอฟังเข้าใจโบยอิริงยังคิดหักหานกับมันต้องร้องโพ่งว่าโบยอิริงเจ้ามิทันจบคำบริเวณหลังตึกพมาเกิดเสียงระเบิดเกิกก้องจากนั้นเปลวคีพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าภาษากเสียงอุทานของบุรุษสตรีดังสับสนโบยริงรอบถอดถอนใจกล่าวว่า ข้าพเจ้าความจริงคิดทำลายล้างป้อมมังกรเงินแต่ตอนนี้มีทราบจิตใจไฉนอ่อนแอขึ้นมาเพ่งตามองของป้อมมังกรเงินเอ่ยสืบต่อ ตอนนี้ทั้งสามด้านบังเกิดเปลวอัคคีขึ้นมีแต่ทิศทางที่ทอดสู่หน้าผาซึ่งป้อมมังกรเงินเคยใช้เป็นสถานที่ควบคุมบิดาเราปราศจากเปลวเพลิงคาดว่าที่นั้นเป็นหนทางถอย หากพ้นจากวันนี้เหล่าท่านยังมีโอกาสพบพานกันใหม่เบือนหน้ามายังบุรุษสาตันชักชวนว่าเปียเฮียพวกเราไปกันเถอะบุรุษสาตันเงยหน้ากวาดมองผู้คนที่สกัดขวางทางกล่าวว่าเปียตีบวยริงกล่าวยังเฉยชาอาคีอนุภาพร้อนแรงป้อมมังกรเงินยอมต้องดับไฟโดยด่วนผู้คนในที่นี้ล้วนมีความผิดสมควรตายแต่เราครอบครัวล้วนไร้ความผิดพวกมันนับว่าแต่งงานกับยุติพลาดผิดไปจบคำกมมือบุรุษสาตันสาวเท้าหมายจากไป ป้อมมังกรเงินเบี่ยงกายไปทางขวาสองก้าวเปิดทางให้ผ่านพ้นดวงตาทอประกายสำนึกเสียใจวูบนี่นับเป็นครั้งแรกในชีวิตมันที่รู้สึกว่าตัวเองซึ่งชมชอบฉกฉวยโอกาสทำร้ายคนพอเปรียบกับบุรุษหนุ่มที่พกความแค้นบุกเข้ามานับว่าเป็นรองมากนักเจ้าเมฆผิวอรุกะต้านคืนล้วนมีจิตใจคับแคบ พอเห็นโบยหลิงเคลื่อนเข้าใกล้อดคิดล้างมือไม่ได้ผมป้อมังกรเงินพันตวาดว่ายี่ตีซาตีพวกท่านยังกระทำเรื่องผิดพลาดไม่เพียงพอหรือบอยริงปลายตามองเจ้าเมฆผิวอรุกะต้านคืนกล่าวเสียงเย็นชา สองท่านยังคงถนอมเรี่ยวแรงไว้ตะเตรียมช่วยเหลือผู้ไร้ความผิดเถอะขาดคำนำพาบุรุษสาตันวิ่งตะบึงไปยังหน้าผาด้านตรงข้ามอนุกะต้านคืนกล่าวอย่างไม่พอใจตัวกอไฉนปล่อยเสือคืนป่าปกป้องมังกรเงินเน้นเสียงว่าที่ผ่านไปแล้วรู้ได้ผ่านพ้นไปวันนี้เล่าฮูหากไม่ตายขอใช้ชีวิตอย่างสงบสันติกล่าวจบโลดแล่นตะบึงเข้าเขตตึกชั้นในเทนเมืองเต้าหยินงงงันบูบสีหน้าพันปรากฏรอยยิ้มอันชั่วร้ายขึ้นเจ้าเมฆผิวและอรุกะต้านคืนก็รู้สึกเหนือความคาดหมายจากนั้นเจ้าเมฆผิวจึงตวาดว่ารีบเข้าตึกชั้นในไปช่วยคนจบคำชักโชนกะต้านคืนติดตามปกป้องมังกรเงินเข้าไปเทนเมืองเต้าหยินพันพึมพำขึ้น ใช้ชีวิตอย่างสงบสันติเฮ้อเมื่อถึงเวลานั้นเก่งว่าไม่อาจตามใจท่านได้จากนั้นติดตามทุกผู้คนเข้าไปโบยริงและบุรุษราตันพอออกพ้นจากดงไม้ก็บรรลุถึงหน้าค่ายกลเชิงผาบุรุษราตันพันก้าวขึ้นเปียตีเราไม่ทราบว่าท่านต้องปล่อยปละละเว้นพวกมัน โบยริงกล่าวว่า แม้แต่ข้าพเจ้าเองก็ไม่เข้าใจว่าไฉนเปลี่ยนเป็นเมตตาการุณขึ้นมาบุรุษสาตันงงงันวูบกล่าวว่าตอนแรกท่านคิดเข่นฆ่าล้างผลาญพวกมันจริงๆถูกแล้วข้าพเจ้าหลังจากทราบข้อเท็จจริงจากมารดาก็ตกลงใจเช่นนี้กล่าวจบนำพาบุรุษสาตันเข้าสู่ค่ายกล บุรุษสาตันรู้จากสีหน้าอันพุงพ่านของบวยหลิงมีการถามไถ่มากความเกรงว่าจะสะกิดความในใจบวยอิวหลิงบวยอิวหลิงเร่งรุดตามเส้นทางที่เคยใช้ออกจากค่ายกล อึดใจเดียวก็บรุษถึงริมหน้าผาบุรุษสาตันก็มีสะลงมองไปยังเบื้องล่างต้องขมวดคิ้วคุ้นคิดขึ้น หน้าผาสูงตะงานปานนี้เราจะลงไปได้อย่างไรบอยหลิงขายรู้ความในใจฝ่ายตรงข้ามจึงกล่าวเปียเฮียข้าพเจ้าตอนขึ้นมาได้ปักกิ่งไม้ไว้ตามร่องศิลาสามารถไต่อย่างทรงกายไต่ลงไปพางชี้มือไปยังซ้ายมือที่ห่างไปวาเศษบุรุษสาตันเบือนหน้ามองตามจึงคายใจลงกล่าวว่าเปียตีพวกเราลงไปโดยพร้อมเพรียงกันเถอะบอยหลิงส่ายหน้ากล่าวว่า พอเพื่อความปลอดภัยของเปียเฮีย ข้าพเจ้าต้องเฝ้ารักษาบนหน้าผาก่อน อย่างนั้นตอนที่เปียตีไต่ลงไปจะให้ผู้ใดเฝ้ารักษาการบอยหลิงยิ้มพางกล่าวว่า เปียเฮียโปรดวางใจผู้เฝ้ารักษาจะรุดมาในบัดดล เวลาไม่จำกัดเปียเฮียรีบลงไปเถอะบุรุษสาตันรู้สึกบอยหลิงเป็นบุคคลลึกล้ำยากจะยัง พอฟังเข้าใจว่าบอยหลิงซุ่มซ่อนกำลังคนไว้จึงพงศีรษะรับเก่งลมปานลดน้ำหนักตัวแล้วลุยร่างลงบนกิ่งสนท่อนแรกจากนั้นไปลมหายใจทิ้งตัวลงบนกิ่งสนท่อนต่อไป มันพุ่งปราปราดที่ต่อกันหลายขาก็รุดถึงพื้นเบื้องล่างเงยหน้าขึ้นส่งเสียงว่าเปียตีลงมาได้แล้วโบยหลิงปลายตาไปยังโขดหินในละแวกใกล้เคียงแวบหนึ่งพันสูดลมหายใจลึกๆสองเท้าสะกิดพื้นสาดพุ่งกายพ้นจากริมหน้าผาสามวาพิระริวลงสู่เบื้องล่างโดยไม่ต้องแตะอย่างกิ่งสนหยิบยืนสภาวะแม้แต่น้อยหลังโขดหินทางขวามือของหน้าผาปรากฏประกายตาคู่หนึ่งทอแววผิดหวังขึ้นบูที่แท้เจ้าของประกายตาคู่นี้รอคอยอยู่ตั้งแต่แรกคิดโฉโฉการที่โบยอยู่ริงแต่อย่างกิ่งสนไต่ล่างลงไปลงมือประทุษร้ายฝ่ายตรงข้ามล่วงลงสู่เบื้องล่างมีคาดโบยอยู่ริงกลับสามารถผิวกายลงไปในอึดใจเดียวบุรุษสาตันที่พื้นเบื้องล่างจ้องมองท่าร่างโบยอยู่ริงอย่างตะเดิงดานจบจนฝ่ายตรงข้ามสองเท้าสัมผัสพื้นจึงกล่าวอย่างจริงใจเปียตีพลังการฝึกปือของท่านบรรลุถึงจุดสุดยอดแล้วโบยริงยิ้มน้อยกล่าวว่า นั่นเป็นประสบการณ์ปาฏิหาริย์ส่งเสริมข้าพเจ้าประสบความสำเร็จเช่นนี้เปียเฮียพวกเราไปสมทบกับคนทั้งหมดเถอะจากนั้นสาวเท้าไปยังดงไม้เบื้องหน้าขณะนั้นเองในดงไม้บังเกิดเสียงร่ำร้องอาวิติยินดีดังว่าลิงกกอมาแล้วพวกท่านรีบออกมาพร้อมกับเสียงดังหงอีเพียอันโสภาสคารได้ผิวปราดออกมาตามติดมาด้วยนงคานหงทองและเทพิดาหยกหงอีเพียได้อยู่ร่างลงที่เบื้องหน้าโบยอิริงกุมมือฝ่ายตรงข้ามไว้กล่าวว่า ลิงกอกอถ้าจะไหนจนบัดนี้จึงพึ่งลงมา สร้างความร้อนรุ่มใจแก่พวกเรานักหากแม้นถ้าลงมารวดเร็วกว่านี้ก็สามารถร่วมการต่อสู้ด้วยโบยอิริงสถานใจวูบกล่าวว่า ต่อสู้กับผู้ใด ยามนี้นงคานหงทองและเทพิดาหยกโดยบรรลุถึงพวกนางอายุสูงวัยกว่าสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองเพียงจับจ้องมองโบยอิริงอย่างลึกซึ้งนงครานหงทองกล่าวเสริมขึ้น เป็นคนของวังมหันนบโบยอิริงหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าผู้มาเป็นใครเทพบุตรมหันนบร่วมทางมาด้วยหรือไม่ หามีไม่ผู้ที่หักล้างกับพวกเรามีจำนวนไม่มากนักผู้นำขบวนไปคันเบ็ดอำมหิตโบยอิริงคายใจลงทราบว่าโดยขุมรังฝ่ายตนยอมสามารถต้านรับฝ่ายตรงข้ามจึงกล่าว หมายความว่าพวกเราได้รับชัยชนะกระมังมิทราบมีคนหลบหนีได้หรือไม่ได้ยินซุ้มเสียงเข้มแข็งกังวานเสียงหนึ่งดังว่า หากแม้เด็กน้อยเจ้าก็อยู่ที่นี่ด้วยอาจบางทีไพร่พลเหล่านั้นมิอาจมีชีวิตรอดกลับไปแม้สักคนเดียวบอยลิงพอฟังซุ้มเสียงก็จะจำออกเงยหน้าขึ้นเห็นนักพจน์วิปราชบอยเกี่ยมหุนสตรีหาวิเศษโซเง็กจูเสนาบดีบูผู้ห้าวหาญพระธาโลนได้รุดมาถึงข้างกายผู้หารพระธาเป็นสตรีงามกลางคนชุดเขียวนางหนึ่งเขาหน้าแปลกตาไม่เคยพบผ่านมาก่อนบุรุษสาตันพอเห็นสตรีชุดเขียวนั้นรีบสาวเท้าไปร่ำร้องว่า มารดาท่านกรุดมาด้วย สตรีชุดเขียวพงวิสะกล่าวว่า เกียงหยีเจ้ามากราบพบบิดาเจ้าพางชี้มือมายังผู้หารพระธาที่ข้างกายบุรุษสาตันเล็กจือเกียงพุ่งพ่านใจยิ่งรีบก้าวปราปราดไปโบยหุดิงเบือนหน้ามองนพจน์วิวราชยิ้มพางกล่าวว่า หมายความว่าเต้าเจี้ยงปลดปล่อยไฟตรงข้ามไปสี่คน จอมเท่าเทียนฟ้าหั่งเทียนหงสอดคำขึ้น เรียนกงเจอเพียงปลดปล่อยชนชั้นบริวารไปไม่กี่คนที่หลงเหลือล้วนชดใช้หนี้กรรมอย่างสาสม ยามนี้โบยเกี่ยมหุนและภรรยาทั้งสองก็สาวเท้าหาโบยอิริงโบยเกี่ยมหุนกล่าวว่า ลิงหยีบนร่างของเจ้ามีคราบโลหิตแปดเปื้อนโบยอิริงกล่าวเสียงราบเรียบ บิดาโลหิตเหล่านี้ล้วนหลั่งจากคนของป้ามกรเงินโซเงกจูหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดถามพวกว่าเจ้าประหารพวกมันจนหมดสิ้นสตรีหาวิเศษและโบยเกี่ยมหุนก็หน้าแปรเปลี่ยนไปโบยเกี่ยมหุนกล่าวอย่างเสียใจ เร่งหยีตอนที่เจ้าเข้าป้อมมังกรเงินไป แล้วกับอาอี้หมายถึงโซเง็กจู่เจ้าล้วนไม่ทัดทานเหนี่ยวรั้งทางนี้เพราะพวกเราไม่คู่ควรกับการกล่าวเยี่ยงนั้นเราไม่ได้อุปการะเลี้ยงดูเจ้าสมกับหน้าที่ของบิดาที่มีต่อบุตรแต่มารดาเจ้ากลับถูกป้อมมังกรเงินประทุษร้ายพวกเรายังสามารถกล่าวกระไรได้โบยริงแหงหน้ามองท้องฟ้ากล่าวเสียงทุ้มหนัก ข้าพเจ้าไม่ได้สังหารคนของตระกูลโซแม้แต่คนเดียว ทั้งนี้เพราะตอนที่ป้อมมังกรเงินเผชิญพยันตรายรายล้อมข้าพเจ้าพันฉุกคิดถึงอาอี้ขึ้นมา มารดาบอกว่าอาอี้เป็นบุคคลจิตใจสัตย์ซื่อดีงาม ดังนั้นข้าพเจ้าไม่อาจตัดใจลงมือได้โซงิกจูจ้องมองโบยริงอย่างตะเริงดานพันหันกายถาโถมเข้ามาในอ้อมอกสตรีหายวิเศษสึกอื้นพางกล่าวว่า ลุยเจ้ท่านดีต่อเรายิ่ง อาจบางทีในเวลาขณะนี้นางสามารถกล่าววาจาอย่างนี้เท่านั้นไมตรีระหว่างสามีภรรยาน้ำใจระหว่างพี่น้องร่วมสาบานความรักระหว่างมารดาต่อบุตรล้วนประดังขึ้นในจิตใจสตรีหาวิเศษห้วยเง็กรุยสร้างความพุ่งพ่านตื้นตันแก่นางจนมิอาจกล่าวอะไรได้เช่นกันนักคุรุปราชสาวเท้าถึงเบื้องหน้าโบยริงชูร่อนนิ้วหัวมือขึ้นกล่าวอย่างจริงจัง เด็กน้อยวันนี้เราเพิ่งได้เปิดหูเปิดตาเป็นข่าแรกสามารถพบเห็นบุคคลเปลือกนอกเย็นชากระด้างแต่จิตใจเปี่ยมเมตตาธรรม นงครานหงทองและพวกทั้งสามห้อมล้อมอยู่รอบกายโบยริงพริบตานั้นมิว่าผู้ใดก็มิอาจขบคิดวาจาปอบประโลมโบยริงได้ความเงียบสงัดปกคลุมอยู่คู่ใหญ่กระบี่เก้าห่วงพันลองโพ่งว่าบนหน้าผามีคนคิดลงมาแล้วทุกผู้คนล้วนหันกายเงยหน้าขึ้น เห็นริมหน้าผายืนรายโดยผู้คนชราชการจำนวนมากผู้นำหน้าเป็นประมุขพ่อมังกรเงินโซเทียนไทยโซเงจูพอพบเห็นบิดาอดล่ำรอไม่ได้บิดารีบนำทุกผู้คนลงมาปกป้องมังกรเงินกล่าวเสียงทุ้มหนัก มีหนทางทอดลงไปหรือไม่โซเงจูกล่าวอย่างร้อนรุ่ม บิดาเบี่ยงกายมาทางซ้ายเล็กน้อยจะพบเห็นกิ่งสนปักตึงอยู่บนซอกหิน สามารถแตะอย่างกิ่งสนไต่ลงมา ประมุขพ่อมังกรเงินเบือนหน้ามาทางซ้ายก็พบเห็นกิ่งสนปักเรียงรายอยู่บนผนังผาจึงหันกายไปหนีบร่างชายชราผู้หนึ่งและรีบลงจากหน้าผา ทันใดบนหน้าผาบังเกิดเสียงแผ่วรอดอย่างคลุมคลั่งพางกล่าวว่าโซเทนไทยพอเพื่อล้างแค้นชำระอาฆาตแล้วหูได้เผาผ่านเจ้าเมฆผิวอรุกะต้านคืนอยู่ท่ามกลางทะเลเพลิงทั้งเป็น บัดนี้ครอบครัวของเจ้าก็อยากหนีรอดจากเงื้อมือเรายังคงยอมรับชะตากรรมเถอะ ขาดคำแววเสียงแผดร้องดังระงมบุรุษสตรีที่หน้าผาถูกกระแทกร่วงลงมาดุจกาบาตจากฟ้า จากนั้นบนหน้าผาปรากฏชายชราใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นขึ้นสามคนกลับเป็นถึงสองเท่าสำนักหมื่นสนงักเส้งบูและบุตรชายงักเหม็งงักห่วง มันทั้งสามก็ลงมองดูประมุขป้อมมังกรเงินที่ลอยกลางอากาศแผ่เสียงหัวเราะกล่าวว่าตอนนี้เจ้าก็ทั้งในแรงตีโต้ก็ไม่มีลงไปเถอะ ฝ่ามือหกข้างตวัดขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันก็กระแทกลงอย่างเบื้องล่างแววเสียงคางหนักประมุขป้อมมังกรเงินไม่สามารถหลบเลี่ยงร่างของมันรวมทั้งชายชราในซอกแขนลวนล่วงลงมา ทรงเงกจูอุทานอย่างแตกตื่นนักพุทธิปราชพันตวาดว่า รีบล้างไว้ ทุกผู้คนพอฟังเจือฐานเตือนจากผวังพากันผิวกายถึงเชิงผายืนแข็งออกรับร่างที่ร่วงลงมาจากอากาศแม้แต่โบยอิริงก็ไม่นอกเหนือกฎเกณฑ์เพ่งตามองมุกป้อมมังกรเงิน พันยื่นสองแขนออกตะเตรียมไว้ในยามนั้นเบื้องหลังงักเส้งบูและพวกทั้งสามสะกิดเสียงเถนเมืองเต้าหยินดังว่าสามท่านก็สมควรลงไปงักเส้งบูสามพ่อลูกอยู่ในระหว่างยินดีลำพองในได้คาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามลอบเร้นถึงเบื้องหลังล้วนถูกเถนเมืองเต้าหยินจู่โจมใส่ขณะนั้นโบยอยู่ริงเพิ่งรับร่างผู้ป้อมกรเงินไว้ ยังไม่ทันตรวจตาดูอาการฝ่ายตรงข้ามริมดงไม้ที่เบื้องหลังพมาเกิดซุ้มเสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่า นับแต่จากการที่ได้สาบท่งเทงนับว่าเวลาเนิ่นนานไม่น้อยไม่ทราบโบยเฮียยังจะจำเหล่านักศึกษาพระโลหิตได้หรือไม่